สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษานะคะ รายการที่จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ของนักศึกษาราชภัฏเชียงรายค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันขวัญธิดาวงศ์ชาลีกุลค่ะ
และดิฉันนางสาวนรีการมณีสารค่ะ
ค่ะ เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับน้องบิวนะคะ อยากให้น้องบิวแนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวนรีการมณีสารนะคะ ชื่อเล่นชื่อบิวค่ะ ตอนนี้ อยู่ปีหนึ่งค่ะ ก็ศึกษาอยู่ คณะวิทยาการจัดการค่ะ นิเทศศาสตร์ แขนงวิชาการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ได้สาวสวยมานั่งคู่กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราได้ชมไฮไลท์ไปแล้วนะคะน้องวิวว่ามีอะไรบ้างและสำหรับช่วงแรก เราจะไปลัดเลาะรอบมอไปดูกิจกรรมของนักศึกษากันค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับช่วงลัดเลาะรอบมอของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับวงเครื่องดนตรีทองเหลืองค่ะแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ วันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากอาจารย์น็อตแล้วก็น้องพิมพ์ซึ่งเป็นตัวแทนของวงมาพูดคุยกับเราค่ะ ให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวกับรายการเราค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์อดิวัฒน์พนาพงศ์ไพศาลครับอาจารย์ประจำภาควิชาดุริยางคศาสตร์สำนักวิชาสังคมศาสตร์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพิมพ์นะคะอักษราภากุปคำนะคะตอนนี้ศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์เอกดนตรีศึกษาค่ะ
ค่ะแล้วก็ทราบมาว่าเอกดนตรีกำลังจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งชื่อว่าคอนเสิร์ตอะไรคะน้องพิม
วง BRASS DEBUT CONCERT ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของวงเลยนะคะ ไม่ทราบว่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงมายังไงถึงมีการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมาคะอาจารย์น็อต
ก็ คอนเซ็ปต์ของเราคือตอนแรกคือ นักศึกษาเนี่ยไม่เคยได้เล่นคอนเสิร์ตที่เป็นสาธารณะอย่างนี้ครับผมก็เลยเห็นว่า ด้วยคนที่ มีพร้อมเครื่องดนตรีที่มันมีพร้อมทุกอย่างมันแบบลงตัวละ
ค่ะ
ว่ามันถึงเวลาที่ควรจะทำแล้วเผอิญเห็นว่าได้คุยกับเด็กกลุ่มนี้ครับก็จะเป็นแบบพ่อน้องพงน้องพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยครับก็ว่าสนใจที่จะทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็ตอบว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับว่าก็เลย ก็ได้เกิดเป็นคอนเสิร์ตอย่างที่เห็นนะครับ
เรียกได้ว่าพร้อมทั้งคนทั้งศักยภาพของนักดนตรีเราเลยนะคะแล้วก็ซ้อมกันมานานหรือยังคะน้องพิม
ใช่
ประมาณ2 เดือนกว่าๆกับ3 เดือนได้ค่ะพวกเราที่พวกเราซ้อมค่ะตั้งแต่คิดว่าเราจะมีคอนเสิร์ตก็เริ่มที่จะซ้อมกันเริ่มหาเพลงเริ่มทำอะไรอันนี้เริ่มให้มันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาค่ะประมาณ ระยะเวลาก็2 เดือนกว่าๆกับ3 เดือนได้
เดือน 3 เดือนแล้วนะคะซ้อมแต่ละวันซ้อมหนักไหมคะซ้อมกี่ชั่วโมง
ค่ะใช่ค่ะ แต่ละวันซ้อมหนักไหมช่วงแรกๆเราก็คือช่วงแรกเราก็จะแบ่งกันเป็นช่วงอะค่ะช่วงแรกๆเราก็อาจจะซ้อมแค่อาทิตย์ละ3
ค่ะ
วันก็หลัง2-3 อาทิตย์มา1 เดือนมาแล้วก็ซ้อมเริ่มซ้อมทุกวันก็มีหนักสุดก็คือประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็คือซ้อมทุกวันนะคะจนถึงดึกบางครั้งก็ดึกบางครั้งก็เย็นอย่างเงี้ยค่ะซ้อมตั้งแต่บ่ายโมงมาอย่างเงี้ยค่ะเสาร์อาทิตย์ก็เต็มวันอะไรเงี้ยก็10 โมงถึง5 โมงเงี้ยค่ะ
เรียกว่าอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันเลย
ใช่ค่ะทุกวันทุกๆวันค่ะ
สุดๆครับ
ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็เป็นการรวมตัวกันเนี่ยสำหรับเอกเรามีนักศึกษาชั้นปีอะไรบ้างคะกระจัดกระจาย
อ๋อกระจัดกระจายกันก็คือมีตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งอะค่ะจนถึงปีที่สี่เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาชายใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ที่เป็นวงเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อือฮึ
ผู้ชายส่วนใหญ่เล่นดนตรีเยอะ
ค่ะค่ะ
ครับ <laughs> ค่อนข้าง
เป็นให้สาวๆฟังอะไรอย่างนี้ใช่
จะอะไร
ประมาณ
ไหมคะ
อย่างนั้นครับ
นั้นอะไรอย่างนั้นค่ะ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็
ค่ะ
น้องพิมพ์คิดว่าประโยชน์จากคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราได้อะไรบ้างเอ่ย
ประโยชน์จากคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คืออย่างที่พวกเราคิดกันตอนแรกก็คือเราอยากให้รุ่นพี่กับรุ่นน้องรู้จักกันค่ะก็คืออยากให้พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็อันที่สองก็คือเราอยากจะให้
ค่ะ
วงคือเรียกว่าอะไร คณะเราเอกเราเป็นที่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาเรียนที่มอเราเพราะว่ามอเราค่อนข้างที่จะขาดแคลนนักดนตรีจำพวกประเภทนี้ค่ะอย่างเช่นเครื่องบาสอะไร
ก็ถือว่า เป็นการประชาสัมพันธ์เอกของเราให้คนภายนอกรู้จักมากขึ้นด้วยนะคะเป็นการแสดงศักยภาพนักดนตรีของเราให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใช่
เห็นอีกด้วยนะคะแล้วก็ถามอาจารย์หน่อยค่ะว่าสำหรับความแตกต่างของวงเราเนี่ยกับวงทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นยังไงคะวงเครื่องทองเหลือง
อ๋อวงเครื่องทองเหลืองนะครับมันเป็นวงที่ลักษณะเป็นประเภทแบบ เป็นการรวมวงเฉพาะของกลุ่มเครื่องทองเหลืองเท่านั้นจะประกอบด้วย
ค่ะ
ทรัมเป็ตทรอมโบนยูโฟเนียมและพวกนี้ครับก็จะได้สีสันของวงที่เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยฟังอย่างเงี้ยเพราะว่า ในเชียงรายค่อนข้างหารับ หาชมได้ยากแล้วก็ อย่างที่มหาลัยวงนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทำแบบนี้เหมือนกันครับก็ ลองดูแล้วกันครับลองรับชมรับฟังก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ลักษณะนี้ต้องลอง
ก็ยังไม่ค่อยได้ยินกันนะคะสำหรับวงเครื่องทอง
ใช่ค่ะ
ใช่
เหลือง
ใช่
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวงแรกของเชียงรายเลยก็ได้นะคะ
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับประมาณ
แล้วก็ความพร้อมตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้
ก็สัก 90% แล้วครับก็
90% แล้ว
เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเวทีการทำเวทีการซ้อมอะไรต่างๆนี่ครับนิดนึง
ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเกือบจะ 100% แล้วนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
สำหรับการ แสดงคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะก็อยากให้ฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้กับเพื่อนๆพี่น้องๆให้มาติดตามเราหรือว่าอาจจะมีหลังจากคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็อาจจะมีคอนเสิร์ตครั้งต่อไปอีกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากให้ผู้ชม
อ่ะ
มาน้องพิมพ์นะครับ
อ๋อคืออยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจค่ะเข้ามาฟังหรือว่าเรียกว่าให้กำลังใจพวกเราดีกว่านะคะเพราะว่าพวกเราก็เพิ่งทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ตั้งใจอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการทำเครื่องดนตรีหรือจะทำเวทีอะไรพวกเราทำเองหมดนะคะพวกเราตั้งใจทำก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะคะหรือว่าคนที่สนใจมาให้กำลังใจพวกเราดีกว่าเนาะเพราะว่าเราจะได้มีอะไรมีวงมีผลงานให้ทุกท่านได้ชมต่อไปค่ะค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากสำหรับเอกดนตรีไว้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็ฝากติดตามผลงานในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะแล้วก็สำหรับลัดเลาะรอบมอของเราวันนี้นะคะยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะจากนักศึกษาของเรานั่นก็คือนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการนะคะในการแข่งขันนาฏศิลป์ประยุกต์ครั้งที่8ค่ะ ก็จะได้ไปติดตามกันในช่วงต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์น็อตแล้วก็น้องพิมมากนะคะ
ค่ะ
ครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็มาอยู่กับพวกเรานะคะในช่วงลัดเลาะรอบมอนะคะก็เดี๋ยวมา พบกับนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะคะ นาฏศิลป์ประยุกต์ค่ะ
ค่ะเราก็จะมีการแข่งขันนาฏศิลป์ประยุกต์ครั้งที่ 8 กันนะคะของคณะวิทยาการจัดการนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานี่เองนะคะค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนนักศึกษานะคะจาก2โปรแกรมวิชาด้วยกันนะคะนั่นก็คือโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์การสื่อสารสื่อใหม่นะคะแล้วก็เศรษฐศาสตร์ธุรกิจนะคะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนค่ะเริ่มที่น้อง
สวัสดีค่ะลูกโฟสค่ะนิเทศศาสตร์ค่ะการสื่อสารสื่อใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเทียค่ะนิเทศศาสตร์การศึกษาสื่อใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ เรียนเศรษฐศาสตร์ธุรกิจค่ะ
สวัสดีครับมังกรเศรษฐศาสตร์ธุรกิจครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะน้องๆถือเป็นตัวแทนของกลุ่มที่จะมาแข่งขันในวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะคือวันที่ 7 เมษายนนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้เตรียมตัวกันไปแค่ไหนแล้วคะพร้อมหรือยังเอ่ยน้องลูกโฟ
ค่ะก็เตรียมตัวมานานพอสมควรนะคะประมาณเกือบ1 เดือนเต็มๆเลยค่ะที่พวกเราซ้อมกันค่ะก็ยังไง ก็ถึงพรุ่งนี้แล้วนะคะก็จะแข่งแล้วก็ยังไงก็ พวกเราก็จะทำน่าจะทำได้ดีที่สุดอะค่ะใช่
ค่ะแล้วสำหรับเศรษฐศาสตร์พร้อมหรือยังคะตอนนี้
ก็สำหรับผมนะครับ ตอนนี้ก็แม่ก็จองตั๋วเครื่องบินมาดูเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> จองมาจากไหนคะ
จองมาจากชุมพรเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้มุกนะคะเรื่องจริงนะคะ
เรื่องจริงครับ
จริงเลยนะคะโห
ครั้งแรกของลูกแม่ก็เลยจองตั๋วเครื่องบินมาเลย
อ๋อ
มากันทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะแล้วเหนื่อยกันบ้างไหมคะเป็นยังไงบ้างคะการซ้อมมี ติดขัดอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ยอมรับนะคะว่ามัน <coughs> ก็ต้องมีการผิดพลาดหรือว่าอุปสรรคอะไร เข้ามาใครก็ พวกเราก็พยายามสู้กับมันนะคะ <laughs> สู้กับมันแล้วก็มันก็ต้องแบบ เหนื่อยเหนื่อยนะคะเพราะว่า เราเป็นคนคิดแล้วก็สอนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ช่วยๆกันนะเนาะพี่เนาะมันก็ต้องเหนื่อยแต่ก็สู้เต็มที่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือคิดเองทำเองหมดเลย
ค่ะคิดเองทำเองค่ะไม่ได้จ้างเลยค่ะพี่แม้กระทั่งฉากก็ทำเองค่ะ
ค่ะ
<laughs> ทำทุกอย่างเองถือเป็นกิจกรรมนักศึกษาอย่างแท้จริงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะ ค่ะแล้วก็สำหรับ ในการแสดงของเราเนี่ยมีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับ คอนเซปต์ของนิเทศศาสตร์นะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องตำนานของจังหวัดเชียงรายค่ะ
ค่ะ
ที่พวกเรานำเสนอเรื่องนี้นะคะก็เพื่อเป็น เราเป็นคนเชียงรายอะค่ะอยากจะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีหรือก็ การละเล่นต่างๆของจังหวัดเชียงรายค่ะไม่ว่าจะเป็นการละเล่นวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาษาพูดอย่างเงี้ยค่ะเอามาผสมกับ
เรา
นาฏศิลป์นะคะ
ในการแสดงก็จะมีทั้ง วัฒนธรรมการละเล่น
ค่ะเช่นฟ้อนใช่ค่ะ
เป็นตำนานเก่าอะค่ะ
ใช่เรียกว่าเป็นการผสมผสานหลายๆอย่างเรียกว่าเป็น่
ใช
ให้สมกับเป็นนาฏศิลป์ประยุกต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับน้องๆมีคอนเซปต์ยังไงเอ่ย
ของเศรษฐศาสตร์นะคะก็จะเป็นแบบล้านนาค่ะ ล้านนาผสมกับร่วมสมัยใหม่ก็เป็นการแสดงแบบ ยังไงวะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนนะของ
ค่ะ
อ๋อคือปิดไว้ก่อนยังไม่ยอมพูดตอน
เศรษฐศาสตร์บอกอย่างนี้เลยดีกว่าใช่ครับ
ก็เกริ่นๆไว้ก่อนค่ะ
นี้
ต้องรอดูนะคะ
ต้องไปรอดูกันเองวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องไปตามเชียร์แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีคุณแม่มาด้วยอะไรอย่างนี้
ต้องดูค่ะเพราะว่า มันมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยนะคะ
เยอะมากพีคมากค่ะพีคมาก
ค่ะ ดีมาก ออกตัวยังไงคะล้อฟรีเลยหรือเปล่าคะ
สลิงเลยค่ะ
ค่ะ
ลอยลงมาข้างบนเลยนะคะ
รับประกันเลยนะคะว่าจะต้องสนุกมากๆแล้วก็ประทับใจแน่ๆนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับเนี่ยเนื่องในที่เราได้ตัวแทนมา2ทีมเราจะให้โอกาสน้องๆ present กลุ่มตัวเองเลยว่า พรุ่งนี้จะแบบเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วก็เรียกคะแนนจากเพื่อนๆได้ข่าวว่ามี Popular Vote ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
Popular Vote นี่โหวตได้ถึง
ถึงวัน น่าจะวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้วันนี้
ค่ะ
วันนี้นะคะก็โหวตกันได้ที่ผ่าน Facebook ของเราโดยการไปกดไลค์
เป็นกดไลค์เพจค่ะทาง
ใช่เพจค่ะ
ตอนนี้ใครนำอยู่เอ่ยทราบไหมได้ไปดู
คณะ ทรัพยากรมนุษย์
เพราะฉะนั้นให้โอกาสเราโฆษณาทีมตัวเราเองเลยดีกว่า
มาแรง
ค่ะยังไงนะคะนิเทศศาสตร์การสื่อสารสื่อใหม่นะคะก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะจากทุกคนเลยนะคะช่วยกันกดไลค์กดเพจแล้วก็เข้ามาร่วมเชียร์พวกเราได้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะที่ตึกคณะวิทยาการการจัดการค่ะ
ค่ะ
ค่ะเศรษฐศาสตร์ธุรกิจก็ขอฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะคะ เพื่อร่วมเชียร์กับพวกเรานะคะ
มาเชียร์เศรษฐศาสตร์นี่อย่ามามือเปล่านะครับทำป้ายไฟให้พวกผมด้วยครับ
ค่ะ โอ้โห ไม่น้อยหน้าการแข่งขันอื่นๆเลยนะคะค่ะยังไงพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็วันที่ 7 เมษายน เวลากี่โมงคะ
3 โมงเป็นต้นไปค่ะ
3 โมงเป็นต้นไปนะคะ ที่หน้าตึก
วิทยาการจัดการค่ะ
วิทยาการจัดการนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้นะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องๆมากที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะแล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกหรือเปล่าสำหรับพวกเรา
ก็จบปีหนึ่งแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็เตรียมตัวรับน้องอย่างเดียว
อ๋อโอเคเตรียมตัวเป็นรุ่นพี่ต่อไปนะคะโอเคสำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้รู้จัก กับ น้องๆจากคณะวิทยาการจัดการนะคะ ต่อไปช่วงต่อไปเราไปพบกับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากกองพัฒนานักศึกษาค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องๆมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้มาช่วงตอบคำถามจากทางเฟซนะคะ ก็คำถามแรกเลยนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่า ทุนกรอนะคะ คณะอื่นทำไมได้ 8,800 แต่ทำไมคณะมนุษยศาสตร์ได้แค่ 6,600 คะ
ค่ะคำถามนี้จากน้องที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าเจ้าชายขี้งอนกับเจ้าหญิงแสนซนนะคะ ถามกันเข้ามา ก็สำหรับเรื่องสัญญากู้ยืมเงินของนักศึกษากรอทุกคนนะคะ นักศึกษาทุกคนเนี่ยจะได้รับเงินเท่ากันก็คือ 8,800 บาทนะคะ แต่สำหรับนักศึกษาที่โอนเงินเข้าไป 6,600 เนี่ย จะมีการ อาจจะติดขัดเรื่องของเวลาในการจัดการนะคะ นักศึกษาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้รับเงิน 8,800 บาทเท่ากันทุกคนแน่นอนนะคะ ก็อาจจะต้องรออาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
อืม
เวลาที่โอนเข้าอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ยังไงนักศึกษาก็อดใจรอนิดนึงนะคะ
อืม
แน่นอนว่าไม่มีปัญหาอะไรแน่ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับต่อไปค่ะ เป็นคำถามเกี่ยวกับกรออีกแล้วนะคะ นั่นคือน้องถามมาว่าเงินกรอในเว็บเนี่ยขึ้นว่าโอนแล้ว จ่ายเงินแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินเลย หมายความว่ายังไงคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็ถ้าสำหรับที่ขึ้นว่าโอนเงินแล้วเนี่ย หมายถึง ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้รับเงินจากกรอเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการทางมหาลัยเนี่ยก็จะต้องทำเรื่องโอนเงินเข้าไปให้นักศึกษาอีกทีนึง ซึ่งจะต้องใช้เวลาประมาณ 3-5 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นหลังจากที่มันขึ้นว่าโอนแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้าที่เราแล้ว
อืม
ก็คือเงินเข้ามหาลัยแล้วค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 3-5 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับอะไรเอ่ยน้องบิว
อ่า ค่ะ สอบถามเรื่องรายงานตัวค่ะรายงานตัวเนี่ย น้องๆถามว่า เวลาไปงานรายงานตัวเนี่ย ต้องใส่ชุดนักเรียนหรือว่าชุดนักศึกษา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาก็คือนักศึกษาใหม่นะคะปี 2558 นี้ก็จะเปิดให้รายงานตัววันที่ 2-5 พฤษภาคมน้องสามารถเข้ามารายงานตัววันไหนก็ได้ที่น้องสะดวกเลยนะคะไม่จำกัดว่าคณะไหนวันไหนก็คือ
ค่ะ
2-5 ได้ทุกวันเลยแล้วก็ใส่ชุดนักเรียน
ค่ะ
ค่ะก็คือเรายังไม่มีชุดนักศึกษาเนาะก็คือเพิ่งจบมาก็คือใส่ชุดนักเรียนเข้ามาได้เลยค่ะก็คือแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาผ่านทาง Facebook ของเราได้เลยนะคะที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะก็คือจะมีทั้ง Facebook ของกองพัฒนานักศึกษาแล้วก็ Facebook ของประชาสัมพันธ์กองพัฒนานักศึกษาค่ะยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะน้องวิวเดี๋ยวเราก็เอาคำถามมาตอบให้ได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับ Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษาในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ววันนี้ขอบคุณน้องบิวมากเลยวันนี้เป็นพิธีกรคู่เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกดีค่ะตื่นเต้นดีค่ะคู่กับพี่คนสวยค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะชุดน้องบิวนี่กินขาดเลยค่ะ
กินขาดเลยค่ะไม่ค่ะก็เห็นนาฏศิลป์ประยุกต์เนาะเขาแบบเป็นสีแดงอะไรอย่างนี้เป็นเขาเรียกอะไรคะโจงกระเบนเหรอคะหรือ
อ๋อ ใช่ค่ะใส่โจงกระเบนเราก็ต้องสู้หน่อยใช่ไหมคะ
สายโจงกระเบนนะคะ
โอเคค่ะ
ก็ เข้าคอนเซปต์เขาอะค่ะ
<laughs> ใช่เลยวันนี้เรามาธีมขาวแดงนะคะมีแค่2 สีเลย
<laughs> รู้ ค่ะขาวแดงเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณน้องบิวมากยังไงโอกาสหน้าอาจจะได้เชิญมาเป็นพิธีกรคู่อีก
ยินดีค่ะยินดีมากค่ะ
ค่ะโอเคแล้วก็สำหรับรายการของเราวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วสามารถติดตามได้ใหม่นะคะอาทิตย์หน้าทุกวันพุธนะคะเวลาประมาณเที่ยงนะคะสำหรับรายการ Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษาค่ะวันนี้ดิฉันขวัญธิดาวงศ์ชาลีกุลค่ะ
และดิฉันนางสาวนรีการมณีสารค่ะ
ค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ